4 ท่าง่ายๆ หายปวดเอว ถ้าเพื่อนๆมีอาการปวดที่บริเวณเอวข้างในลึกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดข้างเดียวหรือปวดทั้งสองข้างนะคะ ให้เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้หรือไม่นะคะ ข้อแรกคือนั่งนานๆค่ะ ข้อ 2 ชอบยืนหรือนั่งเอียงตัวไปข้างใดข้างหนึ่งนานๆนะคะ เช่นนั่งเท้าแขนไปที่โซฟาแล้วก็นั่งดูซีรีส์หลายๆชั่วโมงนะคะ หรือบางคนเนี่ยชอบนั่งเท้าแขนแล้วก็ขับรถนะคะ ข้อ 3 คือชอบยืนทิ้งสะโพกหรือพักเข่าข้างใดข้างหนึ่งนานๆค่ะ ข้อ 4 คือชอบนั่งชันเข่าข้างเดียวนะคะ เช่นท่าแบบนี้นะคะ ข้างเดียวเป็นเวลานานๆนะคะ แล้วก็ข้อ 5 คนที่ชอบนอนตะแคงข้างเดียวทั้งคืนนะคะ เราจะเห็นว่าพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้ลำตัวสองข้างเนี่ยมันยืดไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นถ้าเรานั่งเท้าแขนมาข้างขวาเนี่ยลำตัวข้างขวาเนี่ยก็จะงอลงมาแบบนี้เนาะ ส่วนถ้าเราชอบยืนทิ้งสะโพกไปข้างซ้ายนะคะ ตัวข้างซ้ายเนี่ยก็จะงอกว่าข้างขวา สองข้างเนี่ยมันยืดไม่เท่ากันนะคะ หรือคนที่ชอบนอนตะแคงข้างเดียวนะคะ เอวข้างที่อยู่ข้างบนนะคะ ก็จะงอกว่านะคะ อีกข้างหนึ่ง ซึ่งถ้าเราอยู่ในท่าเหล่านี้เป็นเวลานานๆนะคะ กล้ามเนื้อฝั่งที่เรางอตัวเนี่ยเขาก็จะเกิดการหดเกร็งตลอดเวลานะคะทำให้กล้ามเนื้อฝั่งนั้นเนี่ยมันหดสั้นลง เมื่อหดสั้นลงเขาก็จะเกิดการตึงตัว แล้วก็ส่งผลให้เกิดอาการปวดเอวตามมานั่นเองค่ะ ในช่วงหน้านะคะเราจะมาฝึกโยคะเพื่อคืนความสมดุลให้กับกล้ามเนื้อกันนะคะ วันนี้เราจะเน้นนะคะฝึกยืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัวทั้งหมดเลย รวมถึงกล้ามเนื้อหลังมัดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ลึกๆข้างในเอวของเราเลยนะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้มีชื่อว่า quadratus lumborum หรือเราเรียกย่อๆว่า QL นะคะ เจ้า QL นี้เราจะมีสองข้างซ้ายขวาเขาจะอยู่ข้างๆกระดูกสันหลังส่วนล่างนะคะสองข้างเลย ถ้าเกิดว่า QL ข้างขวาเขาหดตัวนะคะ เราก็จะงอมาข้างขวาแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าข้างซ้ายหดตัว เราก็จะตัวงอมาข้างซ้ายแบบนี้ดังนั้นการที่เราทำตัวงอมาข้างขวานานๆนะคะ กล้ามเนื้อ QL ข้างขวาเขาก็จะหดตัวเนาะ ถ้าเราเอียงมาข้างซ้ายแบบนี้นานๆ QL ข้างซ้ายเขาจะหดตัวนานเข้าเขาก็จะตึงตัวแล้วก็หดสั้นลงแล้วก็ทำให้เราปวดเอวนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเขาหดพร้อมกันทั้งสองข้างเนี่ยเขาจะดึงหลังของเราให้เป็นภาวะหลังแอ่นเนาะ ดังนั้นเราจะมายืดกล้ามเนื้อมัดนี้กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฝึกกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของครูนานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปโยคะเพื่อสุขภาพดีๆ ที่ครูนาจะอัปโหลดเป็นประจำค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เตรียมของใกล้ตัวไว้นะคะ วันนี้เราใช้หมอนข้างสักลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็เตรียมลูกเทนนิสสัก2ลูก แล้วก็ถุงเท้า1ข้างนะคะ จะเอามาทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันในช่วงหน้าเลยค่ะ วันนี้ครูนาเลือกมาทั้งหมด4ท่าด้วยกันนะคะ เป็นท่านอน3ท่า แล้วก็ท่านั่ง1ท่าค่ะ ครูนาตั้งใจเลือกท่าที่ง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ฝึกใหม่นะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ สามารถฝึกได้ค่ะ สามารถฝึกบนที่นอนได้เลยนะคะ หลังจากตื่นนอนแล้วก็ฝึกก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นช่วงระหว่างวันนะคะ ถ้าอยากจะฝึกก็สามารถฝึกในท่านั่งกับเก้าอี้ได้นะคะ ซึ่งครูนาเคยทำไว้1คลิปนะคะ แก้ปวดเอวค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สมมติว่าคุณนาอยู่บนที่นอนนะคะ แล้วก็เพิ่งตื่นนอนนะคะ เราก็จะยืดบนที่นอนเลยเนาะ นะคะ หายใจเข้านะคะ เหยียดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะเลยนะคะ ประสานนิ้วมือนะคะ หงายฝ่ามือดันขึ้นไปนะคะ หายใจเข้า ยืดแขนขึ้นไป แล้วก็กดปลายเท้าลง เหมือนเราบิดขี้เกียจเลยนะคะ ยืดกระดูกสันหลังออก หายใจออกคลาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าค่ะ ดันนิ้วขึ้นไป ยืดแขน ยืดขากดปลายเท้าลง หายใจออกคลาย ค่อยๆคลายมือออกนะคะ วางแขนสบายๆนะคะ เราขยับเท้าขวาไปทางขวา ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราไปได้นะคะ ขยับขาซ้ายตามมา เอาขาชิดกันนะ เสร็จแล้วเราจะเอาเท้าขวานะคะ มาทับข้อเท้าซ้ายไว้ แค่นี้เราก็จะรู้สึกยืดตึงที่บริเวณด้านข้างเอวข้างซ้ายแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าใครรู้สึกว่าไปต่อได้อยากจะยืดให้เพิ่มขึ้นนะคะ ให้เราขยับสะบักมาทางขวานะคะ ค่อยๆขยับมา ขยับสะบักมาทางขวา โดยที่ให้สะบักซ้ายขวาสองข้างนะคะ ยังวางบนพื้นเตียงอยู่นะ สะบักซ้ายต้องไม่ยกนะคะ ถ้ายกมาแบบนี้ไม่เอานะคะ วางลงไป ขยับมานะ ตัวเรานะคะ ตัวของเราจะโค้งเป็นรูปตัว C เลยนะคะ ยืดแขนขึ้นไปนะคะ ยืดแขนขึ้นไปตึงๆเลย หันหน้าไปทางซ้ายนะคะ เราจะรู้สึกยืดนะคะ ตั้งแต่ต้นแขนซ้ายไล่ลงมาชายโครงเอวนะคะ สะโพกซ้ายนะคะ ต้นขาทั้งหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อ หลังนะคะ มัดลึกๆที่อยู่ข้างในที่ชื่อว่า QL ด้วยเนาะ ค้างไว้นะคะ หายใจเข้าออกตามธรรมชาติสบายๆนะคะ เท่าที่เราต้องการได้เลยเนาะ นานเท่าที่เราต้องการได้เลย เราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ บางทีอาจจะเผลอหลับไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะเมื่อได้เวลาที่เราพอใจแล้วนะคะเวลาจะคลายท่านะให้เราเอาเท้าขวายกออกมาวางก่อนนะคะขยับขาซ้ายกลับมาทางซ้ายกลับมาตรงกลางขาขวาตามมาแล้วก็ เอาลำตัวช่วงบนสะบักกลับมาตรงกลางนะคะ ผ่อนคลายสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปข้างซ้ายบ้างนะคะขยับขาซ้ายไปทางซ้าย ขาขวาตามไป นะเอาเท้าซ้ายนะทับเท้าขวาไว้ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเอว ตรงนี้นะคะถูกยืดออกเนาะ ถ้าใครอยากยืดมากขึ้นแล้วก็ขยับลำตัวช่วงบนไปทางซ้ายอีกนะคะ ค่อยๆขยับสะบักไป ยืดแขนขึ้นไปให้ตึงๆก็จะรู้สึกตึงมากขึ้นนะคะ ใครอยากสบายๆก็ปล่อยสบายๆไม่ต้องออกแรงแต่ถ้าใคร อยากยืด แล้วก็ใช้มือซ้ายออกแรงดึงข้อมือขึ้นไปแต่ใครไม่อยากออกแรงนะคะก็ปล่อยสบายๆได้เลย แค่นี้ก็ยืดแล้วนะ แค่นี้เราก็รู้สึกได้เลยตึงที่เอวขวามากๆเลยนะคะค้างไว้หายใจเข้าออกสบายๆตามธรรมชาติของเราเนาะ ค้างไว้ได้นานตามเท่าที่เราต้องการได้เลย ลองสังเกตนะคะความรู้สึกของร่างกายดูว่าข้างซ้ายหรือข้างขวาของเราที่เรารู้สึกว่ามันตึงมากกว่ากันนะคะเราจะสังเกตได้นะคะ ข้างไหนที่เรารู้สึกตึงมากกว่าให้เราค้างไว้นานกว่าได้เนาะ คนที่ชอบนอนตะแคงข้างเดียวนะก็จะปวดเอวคนที่ชอบนอนตะแคงข้างขวานะคะจะปวดเอวข้างซ้ายนะคะคนที่ชอบนอนตะแคงข้างซ้ายนะคะจะปวดเอวข้างขวานะคะเราก็ยืดไปทางซ้ายเยอะๆก็จะได้ยืดคลายกล้ามเนื้อที่มันตึงตัวข้างนี้ออกเนาะ เวลาออกจากท่านะคะขาที่ทับอยู่นะคะยกออกมาก่อนขยับเท้ากลับมาตรงกลางอีกขาหนึ่งตามมาแล้วก็ขยับลำตัวส่วนบนนะคะกลับมาตรงกลางค่ะ เราสามารถทำซ้ำได้นะคะ 3-5 ครั้งนะคะตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูนาขอไปท่าต่อไปเลยนะใครอยากทำซ้ำก็ทำได้เลยนะคะลดมือลงมาก่อนข้างลำตัวไว้ จากนั้นนะคะให้เรางอขาขวาเข้ามายกเข่าขวาเข้ามาหาอกนะคะทีนี้เราจะเปิดไปทางด้านข้างนิดนึงนะคะไม่อย่าให้มันมาทับอกให้มันมาทางด้านข้างอย่าให้ทับซี่โครงของเรานะคะ หันเฟลกข้อเท้าเอาฝ่าเท้าชี้ขึ้นไปหาเพดานเอามือขวาจับขอบเท้าด้านนอกของขาขวาไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกออกแรงที่มือขวานะกดฝ่าเท้ากดเข่าขวาลงมาหาพื้นนะคะใต้รักที่พื้นใต้รักแร้ของเราตรงนี้เลยเนาะลงมาเท่าที่ได้ค่ะอาจจะไม่ถึงพื้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เราจะรู้สึกยืดนะคะที่กล้ามเนื้อที่อยู่หน้าสะโพกข้างซ้ายแล้วก็ยืดที่ กล้ามเนื้อขาหนีบนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อที่ต้นขาด้านในของข้างขวานะคะ ค้างไว้หายใจเข้าออกสบายๆนะคะอย่างน้อยนะคะ5รอบลมหายใจหรือนานกว่านั้นก็ได้นะ พอครบเวลาแล้วนะคะเราก็ค่อยๆคลายออกนะคะปล่อยมือเหยียดขาออกไป เปลี่ยนข้างนะคะงอขาซ้ายเข้ามางอเข่าเข้ามาค่ะเปิดเข่าไปทางด้านข้างนะคะ เอามือจับขอบเท้าด้านนอกฝ่าเท้าชี้ขึ้นไปหาเพดานนะคะหน้าแข้งให้ตั้งฉากไว้เนาะข้อเท้ากับเข่าตรงกันนะคะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกออกแรงที่มือซ้ายกดฝ่าเท้ากดเข่านะคะกดต้นขาลงมาที่พื้นที่ใต้รักแร้ข้างซ้ายเลยเนาะ ค้างไว้หายใจเข้าออกสบายๆนะคะใครรู้สึกไม่ถนัดเอามือซ้ายช่วยก็ได้นะคะจะได้มีแรงกดลงมาเยอะๆนะคะรู้สึกยืดนะคะบริเวณ ขาหนีบด้านในข้างซ้ายแล้วก็หน้าสะโพกขวานะคะเป็นการเปิดสะโพกด้วย ช่วยคลายสะโพกด้วยนะคะบรรเทาอาการปวดเอวปวดหลัง เมื่อได้เวลาตามที่เราพอใจแล้วเราค่อยๆคลายนะคะเหยียดขาออกไป ชัน วางฝ่าเท้าได้เลยชันเข่าขึ้นมาสองข้างเลยนะคะ เอาเท้าห่างๆกันไปที่ขอบเสื่อเลยนะคะ ไปที่ขอบเสื่อเลย แขนนะคะกางออกไปด้านข้างแบบนี้ก็ได้หรือจะยืดขึ้นไปด้านบนก็ได้นะคะจับศอกฝั่งตรงข้ามก็ได้ แล้วแต่เราชอบ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกล้มเข่าสองข้างนะคะมาทางซ้าย เหมือนกับว่าเราพยายามที่จะกดเข่าลงมาหาพื้นทั้งสองข้างเลยนะคะ ท่านี้เราก็จะรู้สึกยืดนะคะหน้าสะโพกขวาแล้วก็เอวข้างขวาข้างในนะ ยืด QL ด้วยนะคะท่านี้ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกทิ้งเข่าไปทางขวา หันหน้าไปทางซ้าย ค้างไว้ประมาณ5วินาที ก็ยกกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกไปทางซ้ายหันหน้าไปทางขวา พยายามจะกดเข่าลงมานะคะ ยกกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้า หายใจออกล้มเข่าไปทางขวาหันหน้าไปทางซ้าย นะคะทำให้ได้อย่างน้อยข้างละ5ครั้งเนาะ สมมติว่าคุณอาทำครบ5ครั้งแล้ว สมมติว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เราจะค้างไว้นะคะ แล้วให้เราเอาขาขวานะ ยกขึ้นมาทับเข่าซ้ายไว้ เหมือนกับว่าช่วยกดเข่าลงมาใกล้พื้น สมมติว่าเข่าข้างนี้มันลอยอยู่นิดนึงเนาะ เราอยากจะรู้สึกยืดมากขึ้น เราก็ใช้เท้านี้นะคะ กดไว้ ออกแรงกดนิดนึง นะ เราก็จะรู้สึกยืด ทั้งหมดเลยฝั่งซ้ายนะคะตรงนี้ ค้างไว้นะคะ นานเท่าที่เราพอใจเลยนะคะ ครึ่งนาที1นาทีก็ได้นะคะ กลับมาตรงกลางนะ ไปอีกข้างหนึ่ง ยกเท้านี้มาทับเข่าไว้ กดลงมาหาพื้นเลย หันหน้าไปฝั่งตรงข้ามกับเข่านะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ สบายๆ ค่ะ ค่อยๆคลายขาออกนะคะ กลับขึ้นมานะคะ ทิ้งเข่าไป ด้านข้างนะคะ ค่อยๆประคองตัวลุกขึ้นมานั่งค่ะ เดี๋ยวเรามีท่านั่งอีกท่าหนึ่งนะ เป็นยืด กล้ามเนื้อเอวด้านข้างเหมือนกันนะคะ เหยียดขาออกไปก่อนนะคะ สมมติว่านี่เรานั่งอยู่บนเตียงนะคะ อยู่ในท่า ไม้เท้านะคะ ให้เราพับขาขวาเข้ามา อันนี้สมมติเราจะยืดข้างขวา เราพับขาขวาเข้ามา จากนั้นนะคะ เรากางขาซ้ายออกไปกว้างๆเลย กางออกไปกว้างๆ ฝ่าเท้าจะไม่ติดกับต้นขา สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ถ้าเกิดว่าขางอเข่าพับเข้ามาไม่ได้นะคะ ก็ให้เราห้อยเท้าลงไปวางไว้ที่พื้นได้เลย สมมติว่าตรงนี้เป็นขอบเตียงใช่ไหมคะ เราก็ เอาขาเนี่ยวางลงไปที่พื้นเลย แล้วก็เท้าวางไปที่พื้นนะ สมมติตรงนี้เป็นขอบเตียงเนาะ ทีนี้ถ้าใคร งอขาเข้ามาได้ก็ทำแบบนี้ หรือว่าจะเหยียดขาออกไปแบบนี้ก็ได้อยู่บนเตียงนะคะ ใครไม่ได้ก็เอาเท้าขวาวางไปที่พื้นเลยเนาะ เราเตรียมหมอนข้างนะ ไม่ต้องเตรียมมันมีอยู่บนเตียงเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ เอามาวางไว้ข้างๆขาเลยนะ เปิดขาออกกว้างๆนะคะ แต่ว่าให้สะโพกเข้ามา ให้ส้นเท้าเข้ามาใกล้ๆสะโพกเนาะ เอาหมอนข้างชิดขาไว้ มือขวาวางไว้ที่ เอวขวาก่อนนะคะ มือซ้ายวางไว้ที่หมอน ยืดออกขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เราค่อยๆพับตัวมาทางด้านซ้ายจากข้อต่อสะโพกนะ เอียงตัวมาทางด้านข้าง ไม่ใช่วิธีก้มลงมาแบบนี้เนาะ เอียงมาด้านข้าง เอียงมา วางศอกซ้ายลงไปที่หมอนเลยนะคะ ค่อยๆเลื่อนแขนไป ลดลำตัวลงไปเท่าที่เราได้นะคะ เปิดนะคะหงายซี่โครงขวาขึ้นมาหงายขึ้นมาเปิดไหล่ขวาขึ้นมาตามองขึ้นไปด้านบนทีนี้เราจะเมื่อยคอเนาะเพราะว่าเราจะอยู่ในท่านี้ก็ให้เรานะคะเอามือเนี่ยรองศีรษะไว้เลยนะคะ แล้วก็จะไม่เมื่อยคอนะคะแล้วก็จะรู้สึกยืดสบายที่เอวข้างขวา มือขวานะคะวางได้3แบบวางไว้ที่เอวแบบนี้แบบแรกแบบที่2นะคะงอศอกวางด้านหลังศีรษะ แบบที่3ยืดแขนขึ้นไปยืดแขนขึ้นแบบนี้จะรู้สึกตึงมากที่สุดเพราะว่ามันมีการดึงยืดขึ้นไปเนาะรู้สึกยืดตั้งแต่ สะโพกตรงนี้ เอวชายโครงขึ้นไปต้นแขนขึ้นไปจนถึงปลายนิ้วมือเลย มองขึ้นไปด้านบนนะคะไม่คว่ำอกไม่คว่ำไหล่ลงเปิดออกไป ค้างไว้นะคะประมาณ1นาทีเนาะประมาณ5รอบลมหายใจก็ได้นะคะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนับ5ครั้งเนาะ พอครบแล้วนะคะเวลาจะออกจากท่านะคะให้เราคว่ำไหล่ลงมาก่อนนะคะเราให้ค่อยยกตัวกลับขึ้นมาไม่งั้นเดี๋ยวพอเราขึ้นมาแล้วมันจะ เป็นตะคริวนะคะให้เราคว่ำไหล่ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยยกตัวกลับขึ้นมา ค่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราฝึกไปบ่อยๆเรื่อยๆเราเริ่มมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะเราลองไม่ใช้หมอนนะคะเราก็จะลงไปได้ลึกมากขึ้นเอาใหม่เนาะ ค่อยๆเลื่อนมือไปทีนี้ถ้าใครลงมาได้ลึกมากพอนะคะดูซิว่าเราสามารถวางข้อศอกซ้ายลงไปด้านในนะคะที่พื้นด้านในเข่าซ้ายได้หรือเปล่าเนาะ เหมือนเดิมนะคะมือขวาเปิดออกไปอย่างนี้หรือว่าจะยืดขึ้นไปด้านบนเลือกออปชันที่เราชอบ ใครลงมาได้แบบนี้นะคะ รู้สึกเมื่อยคอใช่ไหมเอามือมาลองศีรษะไว้ได้นะคะ พอฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเราจะสามารถลดเอาไหล่ลงมาวางที่เข่าได้เลยนะคะแล้วเราก็จะยืดแขนออกไปจับเท้าได้เลย นะแล้วเราก็จะยืดแขนขวาขึ้นไป จับเท้าได้ถ้าจับได้แล้วพยายาม บิดซี่โครงหงายขึ้นไปด้วยนะคะอย่าให้ตัวคว่ำแบบนี้เนาะ หงายขึ้นไปตามองลอดใต้แขนขึ้นไปหาเพดานเลย ใครเมื่อยคอนะคะถ้าใครวางได้วางนะคะถ้าใครวางไม่ได้ก็หาอะไรมารองศีรษะได้นะคะเลือกนะคะปรับท่าจัดท่าได้นะคะเอาให้เรารู้สึกสบายอย่าให้มันมีการเกร็งคอเนาะวางได้ ค่ะเวลาออกจากท่านะคะ คว่ำลงก่อนนะคะแล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะแล้วก็อย่าลืมทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวครูนาทวนให้อีกครั้งหนึ่ง นะทำข้างนี้ กางขาขวาออกไป ขาซ้ายนะคะพับเข้ามาใครที่ตึงใต้ขามากๆนะคะหา ผ้าขนหนูม้วนๆมาลองใต้เข่าได้นะคะ เพราะว่าท่านี้นอกจากจะยืดเอวแล้วเนี่ยมันยังได้ยืดใต้ขาด้วยนะ ยืดแฮมสตริงด้วย ใครตึงมากนะคะ หาผ้าขนหนูม้วนๆลองใต้เข่าเหมือนเดิมนะคะ ผู้สูงอายุถ้าพับเข่าไม่ได้นะคะ วางขานี้ลงไปที่พื้นเลยนะคะ หรือจะเหยียดออกไปทั้งสองข้างก็ได้ มือซ้ายวางไว้ที่เอวนะคะ วางแขนลงไปค่อยๆ พับตัวลงมาจากด้านข้าง ไม่ใช้วิธีก้มหลัง ลงมามือรองศีรษะไว้ เปิดอกซ้ายขึ้นไปนะแค่นี้เราก็จะรู้สึกยืดที่เอวข้างในลึกๆเลยนะคะทำบ่อยๆเนาะแล้วก็จะคลายอาการปวดเอวได้นะคะ ลองดูว่าแบบนี้กับแบบนี้นะ แบบนี้จะตึงมากสุดเลย พอเราฝึกเรื่อยๆนะคะ เรามีความยืดหยุ่นมากขึ้น เราจะลงมาได้ เราสามารถเอาไหล่นะคะ มาติดเข่า เอานิ้วนะคะ จับหัวแม่เท้าไว้ จับด้านใน ยืดแขนซ้ายขึ้นไป เอามาจับฝั่งนิ้วก้อยไว้นะคะ แล้วก็บิดหน้าอกเปิดขึ้นไป ตามมองขึ้นไปข้างบนเลย ใครเมื่อย วางศีรษะไปที่ขาได้เลยนะคะ ค้างไว้นะคะ เท่าที่เราพอใจ เวลาออกจากท่า คว่ำไหล่ลงมาก่อน แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย นอกจากฝึกยืดเหยียดด้วยโยคะแล้วนะคะ เรายังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยคลายความตึงของกล้ามเนื้อได้ง่ายๆนะคะ ก็คือการนวดกดจุดค่ะ ที่คุณอาบอกให้เตรียมลูกเทนนิสไว้2ลูกนะคะ ให้เราใส่เข้าไปในถุงเท้านะคะ คู่กันแล้วก็มัดเอาไว้นะคะ กันลูกมันดิ้นออกนะคะ เราจะเอามานวดกดจุดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะคะนวดด้วยตัวเองได้นะคะ เราก็จะได้รู้น้ำหนักว่าเราจะต้องกดลงไปแรงแค่ไหนนะคะ ไม่ต้องให้ใครนวดให้นะ เรานวดเองได้เลยเนาะ เราเอาใส่เข้าไปแบบนี้แล้วนะคะ เราให้เราวางไปนะคะ ที่หลังส่วนล่างของเราเหนือกระเบนเหน็บนะคะ ให้เราวางคร่อมแนวกระดูกสันหลังนะคะ เราจะไม่เอาลูกเทนนิสเนี่ยกดไปที่กระดูกสันหลังนะคะ วางคร่อมไว้แนวกระดูกสันหลังจะอยู่ตรงกลางแบบนี้เนาะ ค่ะ ให้เรานอนหงายลงไปเลย หาตำแหน่งวางนะคะ เหนือกระเบนเหน็บนิดนึงประมาณหลังส่วนล่างนะคะ เราก็กดลงไป เราก็จะรู้สึกนะคะ ถ้าเราวางไปแล้วเรารู้สึกสบายตรงไหนนะคะ ก็ให้เราแช่เอาไว้ตรงนั้นเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยกล้ามเนื้อที่มันเกร็งตัวนานๆนะคะเขาอาจจะเกิดปมที่เราเรียกว่า trigger point ก็ได้นะคะการที่เรากดนวดไว้แบบนี้นะคะจะช่วยคลายปม trigger point ตรงนี้ออกไปนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ จะทำ ก่อนที่เราจะทำการยืดเหยียดก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะทำ ตอนที่เราว่างหรือสะดวกอยากจะทำตอนไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเรานวดแบบนี้นะคะทำบนเตียงไม่ได้เนาะเพราะว่าเตียงมันนิ่มนะคะให้เราทำกับพื้นนะคะถ้าเราจะนวดด้วยลูกเทนนิสนะ ให้เราทำกับพื้นนะคะหรือว่าทำกับกำแพงก็ได้นะคะเอา หลังดันลูกเทนนิสเข้าหากำแพงนะคะ หาตำแหน่งที่เรารู้สึกว่ามันโดนนะเราจะรู้สึกได้ว่าใช่นะคะเราก็จะค้างไว้ตรงนั้น ค้างไว้หายใจเข้าออกสบายๆเลย ทำได้นะคะ สามารถทำได้บ่อยๆนะคะแต่ว่าไม่ต้องทำวันละหลายครั้งเนาะเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะช้ำนะคะ ทำวันเว้นวันก็ได้นะคะแต่ฝึกโยคะนี้เราสามารถฝึกได้ทุกวัน มีคำถามว่าจะต้องฝึกบ่อยแค่ไหนนะคะเราถึงจะรู้สึกดีขึ้นนะคะคำตอบก็คือว่าให้เราฟังเสียงร่างกายของตัวเองนะคะถ้าเราฝึกครั้งแรกไปแล้วนะคะท่าละ 3-5 ครั้งวันละ 2 ครั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะถ้าเรารู้สึกดีนะคะรู้สึกสบายตัวไปได้ 2-3 ชั่วโมงแสดงว่าโอเคนะคะให้เราฝึกต่อไปได้นะคะในวันรุ่งขึ้นแล้วก็วันถัดๆไปค่ะ ถ้าฝึกแล้วเราก็ยังรู้สึกดีขึ้นนะคะเราก็สามารถฝึกไปได้เรื่อยๆนะคะระลึกไว้เสมอว่าให้เราฝึกอย่างมีสตินะคะถ้าข้างไหนที่ตึงกว่านะคะให้เราเพิ่มจำนวนครั้ง ข้างนั้นนะคะให้มากกว่าปกตินะคะเพื่อคืนความสมดุลค่ะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมหลีกเลี่ยงสาเหตุที่ทำให้เราปวดเอวด้วยนะคะอย่าไปยกของหนักๆนะคะแล้วก็พยายามรักษา posture หรือท่าทางนะคะให้อยู่ในท่าทางที่ดีนะคะหลังตรงนะคะไม่เอียงตัวไปข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนของคุณนะคะที่คุณรู้ว่าเขากำลังมีปัญหาปวดเอวหรือปวดหลังส่วนล่างอยู่นะคะจะได้ส่งต่อสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ แล้วถ้าอยากจะให้ครูนาสอนเรื่องอะไรนะคะหรือว่าฝึกแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรนะคะก็เข้ามาพูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะที่ใต้วิดีโอนี้หรือจะเข้าไปพูดคุยกันได้ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องทำเองแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ